ในวันศุกร์นี้เรามีหัวข้อพูดคุยกันในเรื่องของการไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคุณพ่อคุณแม่อาจจะสนใจอยากจะให้ลูกไปนะศึกษาต่อต่างประเทศแต่ไม่รู้จะหาทุนที่ไหนมีทุนอะไรบ้างนะครับวันศุกร์นี้หกโมงครึ่งคุณบิ๊กจะมาลงรายละเอียดให้ฟังนะครับว่ามีทุนการศึกษาที่ support ทั้งค่าเรียน ค่าเทอม ค่ากินอยู่นะครับค่าใช้จ่ายส่วนตัวของน้องทั้งหมดเลยนะครับในฐานะผู้รับทุนการศึกษาจากประเทศไทย ไปเรียนต่อต่างประเทศก็จะมาชี้แจงให้ฟังทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนะรายละเอียดตั้งแต่ทุนในระดับม สาม ไปเรียนต่อม สี่ มีทั้งทุนนะครับสิงคโปร์ทุนไทยเอง จนกระทั่งม หก ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะที่ต่างประเทศก็มีตั้งแต่ทุนคิง ทุนกพทุนกระทรวงวิทย์ทุนโอลิมปิก เยอะแยะมากมาย แตกต่างกันอย่างไร cover ค่าใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหน มีเงื่อนไขการใช้ทุนอย่างไร อันนี้สำคัญเลยห้ามพลาดนะครับนะเราจะมาพูดคุยกันนะนอกจากนี้แล้วเรายังเสริมกันด้วย ถ้าอยากจะเรียนต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกมีทุนให้ไหมอันนี้เพียบนะคุณพ่อคุณแม่หลายท่านไม่ทราบแต่ครูบิ๊กทราบนะครับเพราะฉะนั้นครูบิ๊กจะมาพูดคุยลงในรายละเอียดลึกๆทั้งหมดเลย รวมถึงประเทศที่เป็น top hit นะครับที่น้องๆสนใจไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์ประเทศชั้นนำที่เด็กไทยนิยมไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับรายละเอียดแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ที่นี่ที่เดียวหกโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งแล้วพบกันนะครับ